การออกกำลังกายควรทำอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 30 นาที เพื่อช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงสุขภาพจิตที่ดีด้วย แต่ถึงแม้ว่าการออกกำลังกายจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังคือ ไม่หักโหมจนเกินไป หากเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหว หรือเริ่มมีอาการผิดปกติ เช่น หน้ามืด อ่อนเพลีย เจ็บหน้าอก ใจสั่น เหงื่อออกมากผิดปกติ ให้หยุดออกกำลังกายและพบแพทย์ทันที เพราะอาจเกิดภาวะเสี่ยงอันตรายอื่นๆได้ ไม่ควรออกกำลังกายในช่วงที่มีอากาศร้อนจัด เพราะจะทำให้ร่างกายสูญเสียเหงื่อมากเกินไป จนทำให้อ่อนเพลีย เสี่ยงเป็นลม ป่วย ไม่สบาย หรือเป็นตะคริวได้ง่าย จากภาวะร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ ควรออกกำลังกายให้เหมาะกับช่วงอายุและสภาพร่างกาย เช่น ผู้สูงอายุให้ใช้วิธีการเดินเร็ว เด็กๆให้วิ่งเล่น ส่วนผู้พิการ ผู้ที่มีโรคประจำตัว มีปัญหาสุขภาพก็สามารถออกกำลังกายได้ แต่ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ หากกำลังมีไข้ ไม่สบาย ไม่ควรออกกำลังกาย เพราะอาจทำให้เสี่ยงมีอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บมากขึ้น รวมถึงถ้ามีอาการท้องเสีย ก็ไม่ควรออกกำลังกาย เพราะจะยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำหรือเกลือแร่ ส่งผลทำให้อ่อนเพลีย เป็นลม เป็นตะคริวได้ง่ายขึ้น ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับการออกกำลังกาย เช่น การสวมรองเท้าที่ช่วยลดการกระแทกขณะออกกำลังกาย สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เพื่อระบายความร้อนในร่างกาย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ